สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆ ผมชื่อนายสมรักปันเปีย มานำเสนอเรื่องทองเหลือง ทองเหลือง เป็นโลหะผสมที่มีทองแดงและสังกะสีเป็นส่วนประกอบหลัก ปริมาณของสังกะสีนั้นแปรเปลี่ยนไประหว่าง 5-45% ทำให้ได้ทองเหลืองที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัวแตกต่างกันไป ทองเหลืองแตกต่างจากสำริดที่สำริดมีส่วนประกอบของทองแดงและดีบุกเป็นหลัก แต่ทองเหลืองบางชนิดก็ถูกเรียกว่าสำริด ทองเหลืองนั้นมีสีเหลืองจึงมีลักษณะบางส่วนคล้ายทองคำ มีความต้านทานต่อการเกิดสนิมได้ดีพอสมควร จึงนิยมมาทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งภายในบ้านเรือน การผลิตทองเหลืองนั้น อาศัยการหลอมละลายทองแดงกับแร่คาลาไมต์ ซึ่งเป็นสินแร่สังกะสีชนิดหนึ่ง ในกระบวนการนี้ สังกะสีจะถูกดูดออกจากคาลาไมต์และผสมเข้ากับทองแดง การผลิตวิธีการขึ้นรูปชิ้นงานทองเหลือง ชิ้นงานทองเหลืองสามารถขึ้นรูปได้โดยหลายวิธี เช่น งานหล่อ งานแผ่น งานตี เป็นต้น โดยส่วนมากชิ้นงานทองเหลืองจะขึ้นรูปด้วยวิธีงานหล่อ การหล่อทองเหลืองจะเริ่มต้นโดยนำวัตถุดิบทองเหลืองมาหลอมในเตาด้วยความร้อนสูง เพื่อให้ได้น้ำทองเหลืองบริสุทธิ์ และนำน้ำทองเหลืองไปเทลงในแม่พิมพ์ที่ได้ออกแบบไว้สำหรับแต่ละชิ้นงาน เมื่อผ่านขั้นตอนนี้แล้วเราจะได้ชิ้นงานทองเหลืองที่ขึ้นรูปมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการปรับแต่งชิ้นงานให้ได้ทรวดทรงงดงาม ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องเน้นความละเอียดมาก หลังจากที่ปรับแต่งทรวดทรงแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนปัดเงา เพื่อให้ได้สินค้าที่เงางาม เป็นที่ต้องการของลูกค้า โครงสร้างของทองเหลือง ดังรูป และโครงสร้างจุลภาคที่ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ เศษโลหะที่ใช้หลอมหล่อก๊อกน้ำกำลังขยาย 400 เท่า ดังรูป คุณสมบัติของทองเหลือง คุณสมบัติของทองเหลืองที่ดีคือความแข็งทนทาน ความเหนียว สามารถทนการถูกการกัดกร่อน และทุกสภาพอากาศ อีกทั้งรอยขีดข่วน การใช้งานปกติของทองเหลืองด้วยสำหรับอุตสาหกรรมการผลิต ได้แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ ๆ คือ ทองเหลืองประเภทรีดเป็นแท่ง หรือทองเหลืองประเภทรีดเป็นแผ่น และทองเหลืองประเภทหล่อ การนำไปใช้งานของทองเหลือง โดยนำไปใช้งานตกแต่งภายในอาคารพาณิชย์และบ้านเรือน ซึ่งได้ความนิยมทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือ เรามักจะพบเห็นทองเหลืองในรูปลักษณะที่คุ้นๆตา จนอาจจะมองข้ามไป ไม่ว่าจะเป็นที่จับประตู ก๊อกน้ำ เครื่องใช้ในบ้าน และส่วนประกอบหลักต่างๆของโคมไฟ ขอจบเพียงนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ